คันว่าได้ดีแล้วอย่าลืมคุณพ่อแม่ เพิ่นฮักเลี้ยงแต่น้อยถนอมให้ใหญ่สูงพี่น้องเอ๋ย
สวัสดีค่ะพบพ้อกันอีกคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพบพ้อกับยายแว้พาเพลินคือเก่า มื้อนี้ยายแว้สิพามากินข้าวกับป่นกบเด้อจ้าเอาป่นกบมาอ้างหมู่มื้อนี้ ผักกับผักแกล้มก็หลายอย่างเต็มถาดพี่น้องเอ้ยหลายหายหลายขาดมากินซอยแม่ยายแว้แหน่เด้อจ้า ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวเด้อจ้ามื้อนี้แม่ยายแว้จัดเต็มเด้อค่ะจัดเต็มแม่นหยังแม่น <laughs> แม่นหยังเต็มแม่ยายแว้ว่าติข้าวจ้า เต็มกองหมู่ลู่บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย เอ้ยหนึ่งคักหนึ่งแน่ มาแซ่บมานัวนำกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ากดกระดิ่งพร้อมเด้อจ้าเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ มาจ้ามาคำแรกแหกหมานคำใหญ่ๆของแม่ใหญ่แบบนี้ คำใหญ่ๆตาสวดๆเนาะค่ะพี่น้องคือเก่าหิวข้าวแล้ว มาจ้า แซ่บๆนำกันกินแบบอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่แว้มักกินของอาหารอีสานตั่ว แซ่บนำกัน คำใหญ่ๆตาสวดๆ ญ้องเจ้าของอีกกันเด้อแซ่บแรง <laughs> ผัก ม่วนใส่พี่น้องกินผัก มีประโยชน์ แซ่บหลาย ข้าวแม่ใหญ่แหล่แม่ <laughs> เว้าเจ้าของผิด ข้าวยายแว้ก็กล่องบักใหญ่คือเก่า ไทยอำอายอยู่พี่น้อง กบนี่เป็นกบที่เพิ่นย่างแล้วเด้อพี่น้อง เสียงรถก็ปืดปาดปืดปาดเด้อพี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านเรา กินยามใดก็แซ่บ ผักแพรวพี่น้อง หอม คุยเอาพี่น้องบ่จ้ำ จ้ำแน่คุยแน่เนาะพี่น้องเนาะ กินผักหลายๆมันสิแซ่บเด้อพี่น้องกินแจ่ว ขอโทษขออภัยผู้บ่กินกบเด้อพี่น้อง แต่แม่นี่มักคัก บ่กินแต่กินข้างล่ะ <laughs> ใส่พริกแห้งคั่ว พริกป่นแม่พี่น้องมันเลยหอม แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่ได้ตั๋วเด้นี่ แตงอ่อนๆ ผักกะแพงพี่น้อง สลัดขีดละ 15 บาท เมื่อกี้ซื้อแบบพายเซ่ แบบ มีความสุข กินอาหารถูกปาก จั่งซี้ล่ะพี่น้องผู้เฒ่า กินป่นกินแจ่วไปแล้วล่ะค่ะเนาะ <laughs> กินป่นกินแจ่วไปแล้วผู้เฒ่า พอสู้เล็กน้อยนะ เด็กน้อยกินพิซซ่ามาเด้อ <laughs> แม่กินแต่แจ่ว ก็ตำบักหุ่งสิเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังแซ่บก็อยากเอามาอ้างอะพี่น้อง <laughs> ของโปรดแม่ยายแว้ คุยพี่น้องคุย มาคุยนำกัน มื้อนี้โซข้าว คุณบ่รู้อยู่พี่น้อง ข้าวเหนียว มาหาแม่ยายแว้นี่อิ่มหนำสำราญเลยค่ะ ข้าวเต็มกล่อง แนวกินก็บ่ต้องห่อมา ข้าวก็บ่ต้องห่อ <laughs> มากินอยู่นี่ แม่นบ่ <laughs> กินอิ่มแล้วมีของฝากของต้อนพี่น้อง จับมานุ่งมาน้อยให้ไปเลี้ยงบ่จ้ะล่ะ <laughs> สมัยแต่กี้ผู้ใดได้กินป่นกบนี่ ถือว่าอาหารชั้นเลิศ <laughs> ป่นเขียดน้อยจั่งซี้ เสียงดังอีกแล้วพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ที่เราใส่น้ำเนาะ ช่วงเช้า ยายอัดคลิปช่วงเช้า ช่วงเช้า ช่วงเขาเจ้าใส่น้ำกัน สิเป็นอัดในห้องก็ขี้คร้านตั้งสถานที่พี่น้อง ครับ ผักบนต้น แซ่บ ผักขมก็มีพี่น้อง ยายเอิ้นผักขม เขาเอิ้นว่าเป็นลมขมเป็นยาเด้พี่น้อง เด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็คงสิกินบ่ค่อยได้ดอกมันขม เบิดบ่เบิดก็ไว้ในถาดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาก็กินแค่อิ่ม แล้วยายอยากเสนออาหารอีสาน อีสานบ้านเฮา แบบบ้านๆ แบบกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง เลิศหรู ไม่เลิศหรูอลังการแต่แซ่บ <laughs> แซ่บหลาย ลืมเอาหน่อไม้มาอ้าง ซื้อหน่อไม้ไว้ ลืม หน่อไม้ไร่ ต้องใช้สิได้มาแกงล่ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ แซ่บ แซ่บหลายจนดอกไม้ปิ้น <laughs> ต้องสิอิ่มล่ะพี่น้อง ยายก็บ่กินหลายปานใดเด้ เขาเจ้าว่า เอ้า จะมาสายกินได้ แต่เจ้าคือกินน้อยแท้ว่าซั่น มาสายกินอยู่จ้า สายกินแบบว่าอยากให้พี่น้องรู้เนาะ วิถีอีสานบ้านเฮา กินแบบบ้านๆ เนาะค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้า พี่น้องจ้า อิ่มแล้ว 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 จนท้องไข่อ่องลองมาที่นี่ แต่กินอิ่มแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่แว้นำเด้อจ้า กดติดตามนำ กดกระดิ่งพร้อม กินบ่เบิดก็เอาไว้ในถาดนี่ล่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า คลิปนี้มีเพียงแค่นี้จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย